สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักท่านนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับกับเซลนุกครับ วันนี้อยู่กับเจ้าทรัพย์แสงทองเสียแม็กจัดให้ครับ วันนี้นะครับถือโอกาสนะครับมาให้น้องนะครับเคลียร์ลิงนะครับ หลังจากที่ ขายตรถให้ลูกค้าหลายนะครับ ถือโอกาสนะครับ ว่าจ้างลูกค้านะครับเนาะมาเคลียร์ลิงพื้นที่รอบบ้านให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ อ่าหญ้ากับต้นไม้นะครับ เริ่มหลายแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องนะครับ มาเคลียร์ลิงให้ มื้อนี้หน้างานของนกนะครับบ่ได้ยากนะครับ เป็นงานเคลียร์ลิงทั่วไปเนาะครับเนาะ ก็เลยพามาเบิ่งเจ้าโตสามตันตู้แอร์นะครับ เค ศูนย์สามครับผม มื้อนี้คนขับน้องสิเป็นไผนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่า มือขวาเสี่ยแม็กมื้อนี้ได้ผู้ใดมานะครับ เออ <coughs> น่ะนะ ต้องต้องเสิ นี่ <laughs> เสี่ยโอมครับเสี่ยโอมมากครับมื้อนี้เออ อันโทเฮานะ เออก็ตื่นเช้าแท้มื้อนี้ โอ้ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้เสี่ยโอมได้รับคำสั่งจากลูกพี่มานะครับ โอ้ เออ ทรัพย์แสงทองนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับว่าเจ้าสามตันตู้แอร์ของเฮามื้อนี้นะครับ นุกว่าจ้างลูกค้านะครับ มาเฮ็ดงานเคลียร์ลิงทั่วไปนะครับเนาะ กะพามาชมบรรยากาศนำนะครับ ตอนนี้มื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับ กับเซลนุกนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็เป็น รถลากนะครับ ท้ายรถกระบะนะครับ ที่น้อง เพิ่นว่า ซื้อมือสองมานะครับ แต่ว่ามันเป็นคือถือว่าบ่ใหญ่แฮงนะครับกระทัดรัดดีนะครับคล่องแคล่วในการเดินทางนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แจ้งเนื้องานน้องเขานะครับเนาะ ครับ ก็ได้นะครับ จ่ายงานน้องไปแล้วนะครับมื้อนี้เซลนุกนะโอ้มีเครื่องเสียงพร้อม เป็นหยังคือได้เปิดท้ายท้ายมันหลุดบ่
แอร์ยังเย็น
โอ้สาเหตุของ เคศูนย์สามนี่
ไล่เบา
เนาะมัน
ไล่เบา
เป็นการไล่เบา
แน่นะ
โอ้มันเฮ็ดให้แอร์เย็นขึ้นบ่ โอ้นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ ไล่เบาเห็นงานไวเปิดท้ายออก <laughs> โอ้ยตกทางเอ้ย เอาละครับ วันนี้อยู่กับนุกรถขุด Channel ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งน้องชายเห็นงานครับ เออ เออ มีการอ่าเปิดท้ายนะครับ ไล่เบาน้องว่า เอ้าสติกเกอร์เซลนุกหายไปไสเนาะ เออ กะเป็นอีกลูกค้า วี พี อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เซลนุกนะครับ เฟิร์นมายังครับ ส่งมอบน้องนะครับประมาณสามคันแล้วนะครับ นี่ วันนี้ ส่งมือขวานะครับผู้ไร้เทียมทานนะเสียโอม อ่านะครับเดี๋ยวน้องก็จะเริ่มเคลียร์ลิงนะครับ ช่วงด้านข้างเข้าไป โอเค ครับวันนี้อยู่กับ nookรถขุดchannel ครับฝากเป็นกำลังใจให้ซองหน่อยน้ำนะครับเด้อ โอเค ครับผมนี่นะครับเปิดทางแล้วนะครับเสียโอมเฮา เยี่ยม สุดยอดครับ ทีนี้จะเป็นตัวยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนใจโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับฟรีดาวใช้ฟรีสามเดือนนะครับวันนี้หน้างานจริงของเซลนุกครับที่บ้านของเซลนุกวันนี้วันหยุดวันแม่นะครับทำความดีเพื่อชาตินะครับเคลียร์ริ่งให้แม่นะครับ <laughs> เคลียร์ริ่งพื้นที่รอบบ้านนะครับเพื่อแม่นะครับทำความสะอาดนะครับ บ้านของเราให้น่าอยู่นะครับกับเซลนุกวันนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นทางเข้าไปนะครับน้องก็จะเดินรถเข้าไปนะครับ อ่า โอมโอม โอม โอม อยู่กับเจ้าช้างส้มนะครับวันนี้ เมื่อวานนะครับเซลนกไปทายเจ้าอยู่หาหางานเคลียร์ลิงนะครับแต่ว่า ไปบ่ทันนะครับเพราะว่าไอ้อ้ายเพิ่นใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วแล้วนะครับเป็นงานเคลียร์ลิงพื้นที่สี่ไร่นะครับ ไปเยี่ยมลูกค้าเก่า อยู่หาหานะครับ เออ อ่า เคลียร์ลิงรอบบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวนี้นะครับนกจะเฮ็ดเป็น เอ่อเคลียร์ลิงข้างๆออกนะครับเพราะว่าปลามันหลายนะครับ แล้วก็งูมันหลายนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดอ่าคลองส่งน้ำ ออกไปด้านหลังนะครับ เพราะว่าน้ำเสียน้ำหยังนะครับจะออกไปหลังบ้านเพราะว่าตอนนี้ กำแพงบ้านบ่ทันได้แล้วนะครับพื้นที่มันก็สิมีคอกไก่นำนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านนู้นนะครับ นี่นะครับพื้นที่รอบบ้าน เพราะด้านนู้นจะมีไก่นำนะครับ เดี๋ยวจะให้เสี่ยโอมมันค่อยๆเคลียร์แต่ต้นไม้มานะต้นไหนที่มันอ่าสกปรกกับน้องก็จะเคลียร์ออกให้ นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับ เคลียร์ต้นไม้ออกนะครับ เออเป็นงานงานบ่ยากครับมื้อนี้งานชิวๆครับกับเซลล์นกครับมื้อนี้ ว่าจ้างทีมงานน้องชายน้องรักอีกหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆกัน นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของญาตินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะมาทำความดีเพื่อแม่นะครับเฮ็ดให้ อ่าบ้านเรือนเฮาน่าอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ถือว่า โอเคแล้วนะ เออเอาออกไปเลยต้นข้าวออกไปเลย โอเค นี่นะครับเดี๋ยวนกเสให้น้องเคลียร์ลิงไปแล้วก็ปรับแต่งให้มันสวยงามนะครับไปหอดด้านหลังนะ เดี๋ยวลบน้องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานอีกหนึ่งหน้างานนะครับ <coughs> ของเจ้าสามตันนะครับ เป็นงานที่ไปง่ายมาง่ายสามารถเข้าในพื้นที่แคบได้นะครับเพราะว่าหน้ากว้างน้องแค่ เมตรหาสิบหานะครับผมอ่า นะครับเป็นเป็นการ ที่ว่าหนึ่งนะครับให้งานในอย่างหลากหลาย การรับเหมาก่อสร้างบ้านนะครับงานเคลียริ่งทั่วไปงานว่างทอนะครับ น้องก็เฮ็ดงานได้ดีนะครับ อ่านี่ครับผม นี่ <coughs> เคลียริ่ง ทำดีเพื่อแม่นะครับงานเคลียริ่งงานวันนี้นะครับของเจ้าสามตันเรา ครับผม ตอนนี้นะครับก็ได้มานะครับ ช่วง เกือบครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้น้องกำลังปรับแต่งต้นไม้ให้สวยงามนะครับแล้วก็ติดแต่งคลองระบายน้ำต้นนี้ให้นะครับ ซึ่งต้นนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ มื้อนี้น่าจะเป็นงานบ่บ่ถึงบ่เบิดมื้อนะครับจากน้องมาประมาณฮอดบ่ายนะครับ นกขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่านกย่างไปบ่ได้มันเป็นน้ำเสียนะครับ ซึ่งจะค่อยทายให้ลูกค้าเบิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับโซนอำเภอเมืองหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับว่าจ้างน้องนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านหลังนะครับเนาะ ทีมงานสับแสงทองนะครับ กะที่ลูกค้านะครับผมขายไปหลายๆขั้นนะครับ ที่เป็นหยังคืออ่าได้จ้างน้องนะครับก็คือ การระยะเวลานะครับต้องเบิ่งการสิ้นเปลืองของผู้รับเหมานำนะครับซึ่งเป็นงานซอยเหลือสังคมนะครับผมก็เลือกเอาคนที่ใกล้ก่อนเพราะว่าน้องก็สิได้บ่ได้เปลืองน้ำมันน้องนำนะครับเนาะการขนย้ายรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นนะครับ กำลังลงแล้วนะครับ เออ นี่นะครับ อ่ามันส่งไป เคลียริ่งรอบบ้านทำดีเพื่อแม่ ยุ่งหลายนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าหลังบ้านเซลโนตะกอนเป็นปราสาทเก่านะครับ ก็เลย นวสวัสดีครับ นวสวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องแต่งให้สวยๆนะจะได้สะอาด ฮะ ใช่ใช่ครับ ได้ได้ครับเดี๋ยวจะแต่งให้สวยๆเลยนะวุไม่มีปัญหา ครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับรถขุดขนาดสามตันหรือทุกรุ่นของรถขุดคูโบต้านะครับกะมื้อนี้นะครับนกบ่ได้มาขายรถแต่ว่ากะขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่น ให้ลูกค้ารับทราบเนาะผ่านช่องทางโซเชียลของ nookรถขุดChannel นะครับตอนนี้ฟรีดาวน์ใส่ฟรีสามเดือนนะครับแต่ว่ามื้อนี้กะ ถือโอกาสมาทำความดีให้แม่นะครับใน อี พี นี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลล์นกนำนะครับเด้อนะครับสนใจสอบถามโปรโมชั่นหรือสอบถามเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะครับกับ inbox หรือโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ อี พี นี้นกลาไปก่อนนะครับกับงานเคลียร์ลิงเจ้า สามตันตู้แอร์ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สามนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ